สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่ช่องของแม่หมอ Toeyly นะคะวันนี้ก็พบกันในคลิปแบบ random กันอีกแล้วนะจ๊ะกับหัวข้อที่ว่าเขาเอาคุณไปพูดกับมือที่สามว่าอย่างไรบ้างเออมาถ้าอยากรู้นะคะไปฟังกันก็เป็นหัวข้อที่แบบขำๆอะไรอย่างเงี้ยก็แบบดูขำๆอย่าไปซีเรียสอย่าไปคิดมากอะไรละกันเนาะเราไปดูกันว่าแบบเอ้ยเขาว่าแบบแอบแอบเอาเราไปพูดกับมือที่สามว่าอย่างไรบ้างนะมา อ่ะแม่หมอขอห้าใบจ้ะ ให้คุณนะคะนึกถึงเขาคนนั้นได้เลยนะ เขาเอาเราไปพูดกับมือที่สามว่าอย่างไรบ้าง อ่ะใบแรกนะคะ The Empress ว้าวใบแรกมาก็ The Empress อัศวินไม้ อืม แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาพูดคือเอาจริงๆอะถ้าจะว่าไปมันก็ไม่ได้ว่าพูดถึงคุณในทางที่แย่นะ ไม่ได้พูดถึงคุณในทางที่แย่เขาเขาบอกว่าคุณและเขาเหมือนกันมากจนเกินไป จนจนมีความด้านชาจนมีความไม่มีความสุขในความสัมพันธ์ท้ายที่สุดเขาจึงต้อง ต้องแบบว่าไปไปเลือกคนนั้นอะเออไปเลือกมือที่สามอะไรแบบนี้ทำให้ความสัมพันธ์ต้องจบลงคือเขาเขาพูดว่าคุณน่ะไม่ไม่ได้แบบแบบไม่มีอะไรไม่ดีเลยนะคุณเป็นคนที่ดีแล้วก็เผลอๆจะเป็นคนที่ดีทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยด้วยซ้ำไปอืม เอ่อ คือยิ่งอยู่ด้วยกันน่ะเขาเขาก็ยิ่งมีความรู้สึกว่ามันไม่หวือหวามันไม่หวานเหมือนแต่เดิมเหมือนแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ยความอิ่มตัวความนิ่งความอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เขารู้สึกแบบหมดรสชาติหมดหมดความแบบ เออเขาเรียกอะไรหมดความตื่นเต้นอะหมดหมดความแบบมีหมด passion ในความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ยเออ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าพออยู่กับคุณแล้วความสุขตรงนี้หมดแล้วมันไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเลือกที่จะเดินออกมาอะไรแบบเนี้ยแต่แบบว่าไม่ใช่ว่าคุณไม่ดีนะที่ผ่านมาคือคุณน่ะเป็นแบบเป็นคนหนึ่งเลยที่ค่อนข้างดีเรียกได้ว่าดีดีมากๆสำหรับเขาไม่ว่าเขาจะมีจะผ่านมากี่คนหรือก่อนหน้านี้คบใครหรือไม่คบใครอะไรก็ตามก็ก็ต่างก็ตาม เออก็ต่างเออนั่นแหละค่ะเริ่มเริ่มพูดแบบวกวนละ นั่นแหละคุณคุณก็คือคนที่แบบเขาคิดว่าดีดีที่สุดอะไรแบบเนี้ยอืม เอ่อ มัน คุณเคยได้ยินคำว่าดีเกินไปป่ะเออนั่นแหละคำว่าดีเกินไปสำหรับคนคนนี้คือจริงๆคือคุณคือคนที่แบบว่าดีเกินไปจริงๆสำหรับเขาจนมันทำให้เขารู้สึกแบบ มัน มันมันยังไงอะเออมันรู้สึกว่าดีเกินไปอะแล้วเขาหาคนที่มาพอดีกับเขาก็คืออีอีมือที่สามนี่แหละเออก็คือก็คือเธอนี่แหละที่แบบว่าพอดีกับฉันอะไรแบบเนี้ยมันเลยทำให้เกิดปัญหาอะไรแบบเนี้ยค่ะขึ้นอืมนั่นเองอ่ะแล้วเนี่ยก็คือสิ่งที่เขานะคะนำคุณไปพูดกับมือที่สามที่พูดถึงคุณให้มือที่สามเขาฟังนั่นเองแต่ว่าแม่หมอถ้าในความคิดแม่หมอนะไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่เนาะมันก็ต่างเจ็บปวดเนาะถึงเขาจะบอกว่าคุณดีอะไรแค่ไหนก็ตามแต่แม่หมอมันก็เป็นข้ออ้างอะ ของคนที่แบบคนแบบมันคิดจะนอกใจเนาะคนแบบคิดที่จะไปมีมือที่สามอะไรแบบนี้ไม่มั่นคงเออสุดท้ายแล้วถ้าตามความคิดแม่หมอมันก็ขึ้นอยู่กับความไม่มั่นคงทางจิตใจอะไรแบบนี้มากกว่าอืมนั่นแหละค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะก็แม่หมอก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนแล้วกันขอให้เจอความรักดีๆแล้วกันเนาะขอให้แบบว่ารักครั้งต่อไปไม่มีมือที่สามมาแทรกเนาะไม่พังไม่จบนะจ๊ะนะ ใครมีความสุขกับการอยู่คนเดียวอยู่ก็อยู่ไปก็ขอให้มีความสุขจ้าทุกๆคนโอเคก็ประมาณนี้ใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็ทักมาได้เลยตามช่องทางที่แม่หมอขึ้นไว้ให้ตรงนี้ได้เลยจ้านะแล้วก็ไว้มาพูดมาคุยปรึกษาหลังไมค์กันได้จากใครชมคลิปแล้วพลังงานไม่ตรงหรือเอ๊ะอยากให้แน่ใจไปเลยแม่หมอว่าเรื่องราวจริงๆของเราเป็นยังไงนะคะก็ทักมาหาแม่หมอได้เลยนะแต่ว่าก็อย่างที่บอกเนาะการดูดวงกับแม่หมอก็ใช้หลักเหตุและผลอะไรอย่างเงี้ยอย่าแบบว่าเอออย่างงมงายอย่าเชื่ออะไรมากจนเกินไปฟังเพื่อเป็นไกด์ไลน์นะคะเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเท่านั้นนะอันนี้แม่หมอบอกตลอดเลยนะเออไม่ไม่แบบไม่สนับสนุนให้คนงมงายหรือเชื่อจนขาดเหตุและผลอะไรแบบเนี้ยมากจนเกินไปนะจ๊ะนะเรามาฟังเรามาดูดวงเพื่อแบบว่าเฮ้ยให้เราแบบได้รู้ว่าแนวทางต่อไปเราควรจะจัดการยังไงเราควรวางแผนเราควรผ่านพ้นอะไรมันไปยังไงนะคะไม่ให้ดูแล้วแบบว่าเอ่อไม่รู้ว่ามันต้องยึดหลักในความเป็นจริงอะไรเงี้ยถ้าดูดวงกับแม่หมอแม่หมอจะยึดหลักตามเหตุและผลอะไรแบบนี้นะคะก็ใช้วิจารณญาณในการดูทุกครั้งละกันส่วนใครลูกดวงบางคนที่แม่หมอมีความรู้สึกว่าเชื่อมั่นในดวงมากจนเกินไปหรือคาดหวังหรือแบบงมงายอะไรแบบนี้แม่หมอจะเริ่มถอยออกนะเออแม่หมอจะเริ่มห่างอะไรอย่างเงี้ยนะคะนะเอ่อเพราะฉะนั้นการดูดวงกับแม่หมออย่างที่บอกนะคะต้องมาด้วยด้วยการมีวิจารณญาณของตัวเองด้วยนะนะคะนะแม่หมอก็ฝากไว้ก็นั่นแหละใครอยากปรึกษาอะไรแม่หมอนะคะอยากถ้าไม่อยากดูดวงแล้วก็มีบริการเพื่อนคุยแก้เหงาอะไรเงี้ยอยากระบงระบายไม่มีใครรับฟังอะไรอย่างเงี้ยก็ทักมาได้จ้านะคะนะมามาสอบถามรายละเอียดลองทักเข้ามาพูดมาคุยกันก่อนได้ค่ะโอเคแล้วเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าค่ะสวัสดีจ้าบ๊ายบาย